สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาถ่ายคลิปตอนเพิ่นบ่ทันแห่กันหลงกันหลอน กันหลอนครับ เพราะมันกันหลง มื้ออื่นจั่งสิกันหลง ตอนนี้เพิ่นยังแห่อยู่ในตัวอำเภอพู้นครับ กันหลอน มื้อสุดท้ายครับมื้อนี้หมอลำซิ่ง ร้านปืนเราก็ได้อยู่แหน่อยู่ครับ มื้อคืนรวมกันเบิดซุอย่างก็สิหว่างสี่ห้านี่ล่ะ <laughs> ครับ รวมกันเบิดซุสิ่งทุกอย่าง ครับ ครับ มื้อนี้เราก็มีคู่แข่งอีกคือเก่าครับ แต่ว่าผมบ่ได้เป่าหลายดอก ผมรู้แล้วว่าได้ขายหรือบ่ได้ขาย เพราะว่าแยกกันไปอีกหม้องหนึ่งก็อยู่ถนนคนเดินจ้างเอื้อยให้ไปนั่งขายให้เพิ่นกินเปอร์เซ็นต์ครับ คันบ่ได้หลายก็ได้บ่หลายก็ให้เพิ่นมื้อละให้สองร้อยจั่งซี้นะ สองร้อยสามร้อย คันได้หลายก็ไล่เป็นเปอร์เซ็นต์ อือ ครับ อีกเจ้าหนึ่ง โป่งไฟก็มีครับ กำลังเป่าอยู่พู้น อืม ครับ บรรยากาศในงาน รอบรอบงาน อืม สแคปก่อนครับ เวทีงามครับ ป้ายสวย เก่งกล้าธุรกิจ เก่งกล้าธุรกิจบันเทิงเขมราฐธานี อ่า ร่วมกันกับอุบลทองจันทร์ซาวด์ครับ แต่ว่าขึ้นป้ายเก่งกล้าครับ เพราะว่าผ่านเพิ่นทางนั้นนะ อุบลทองจันทร์ซาวด์ อืม ครับ ทางพู้นก็สไลเดอร์บ่ทันเป่า สไลเดอร์มีร้านปืน มีสปริงบอร์ด ครับ บรรยากาศในงาน มันก็ร้านอ้าย ร้านหาอยู่หากินนำกัน ฮะ บ่มีเดะ
เรื่องที่เหลืองๆนั่นเด้
บ่มี
อ๋อเราบอกเขาเข้าอยู่
เออ เรากับเจ้านี่
เขาจะบ่มากับผู้ใดย้ายไปก็ย้าย
อืม บ่ย้ายแล้วนี่หมอแล้วนี่ หมอแล้วนี่
แต่ผู้ใดอยากตั้งใกล้ห้านหมอลำกันนั่นเขาเจ้าตั้งตู้แล้วไปตั้งข้างตู้เขา
ไปโหลดเลย ยับ
อ๋อ ตั้งได้บ่ปะ ข้างตู้ตั้งได้บ่
ได้
จัดไป
แม่นสิ สิให้เขาอั่นสิให้เขาไปอยู่ในค่ะเขาสิตีกันใส่
<laughs>
กับหมอลำมวนๆเรื่องกันเขาไปตีกัน
เออ
ตายหัว
ใจเด้อ
หมอลำมวน
ใครเขาตีกันแสดงว่ามันลำมวนบ่
จ้างมาไปจ่ายหาหมื่นกว่า
โอ้
ตีกันเลย
ปีนี้จักหมื่นบัด
ตีสามหมื่นกว่าตัวเอาลงลงเนี่ยให้เขาแต่ตีกันแน่นะ
หาเมื่อกลัว
ไกลวงใดคือสิหาหมื่น
ก็แพงครับ
พี่พี่กายอ้ายบ่ได้มาเนาะ
บ่บ่ใช่
โอ้ยอ๋อแม่นมิดจีรีเลยจนฮอดอันนั้นจ้อยชั่วโมงหนึ่งบ่ฮอดตีหนึ่ง
เต้นบอกเต้นอยู่บอกกันมิจรีนี่คือหยัง
อืมพี่กายนี่ ฮะ
มิจรีนี่คือเต้น
เต้น
เต้นบ่
เต้น
ม่วน
เต้นม่วน
ผู้ใดวะมาลำ
พากันม่วนบ่มีตี
พี่ไกลไผมาลำ
บ่มีไผน้อ ผมก็จื่อบ่ได้
เวทีไผบัดนี้
เป็นคอนเสิร์ต
เวทีอาจารย์เก่ง
เวทีไอ้บู้หรือเวทีไผวะ
อืมแม่นบ่
มันเป็นร้านเพื่อนคอนเสิร์ต
ไผน้อ
บ่แม่นบ่แม่นเวทีโบน
ผมก็จื่อบ่ได้มันต้องเปิดเบิ่งอยู่ในคลิปนี่ผมถ่ายไว้อยู่
อือแต่ว่าอาจารย์เก่งมันสิผ่านบ่
งานบ่อยไทย
อาครับ
มันเป็นคอนเสิร์ตมาพี่กาย
ของอันบักแม็กก็เสียงไหลเสียงรอเพราะว่าแต่มันเอาแต่หมอลำอันขี้ฮ้ายมาให้กว่าแล้วทำมันกลัวแล้วก็ให้มันเหลือหลายๆแม่นบ่
อืม <laughs> ครับ
บักแม็กทศพลร้องขี้ฮ้ายขี้ฮ้าย
แต่ว่าแต่ว่าเลาพวกหางเครื่องเลาหลายเดะ
สายนาทีน่ะม่วนอยู่สายนาทีศรีนครนั่นผู้หญิงไทย
อา อา
ผู้ชายมันบ่ได้ ใช่
อา
แม่นแล้ว
มื้อแลงเจ้า บอกเลยเด้อตำรวจ ให้เรามาป่วนเด้อ
อือฮึ ครับ
แล้วแล้วสิไปป่วนไผดอกไผป่วน
<laughs> กวนอยู่แล้วล่ะถ้าเบิ่งโลดเจ้า
บ่นี่บอกเจ้านี่เจ้า
ครับ กวนและเหล้าเครื่องดื่ม
บ่แล้วล่ะเชื่อเรา
เขาเจ้าเปิดอยู่อ่ะ
เปิดหั้นแหล้วคันเขาเอาเอาเอาเบิดซุเบิดเบิดซุคันขนาดว่าไว้ในรถเขาก็ยังขึ้นค้นเดะ
อ้าเมื่อเท่าไหร่สั่น
บ่ฟังเบิ่งก่อนเจ้าอย่าฟ้าวอันนั้นอานี่มันขึ้นก็ขึ้นอยู่นำผู้นำนำ
เดี๋ยวอ้ายเจ้ายาเดี๋ยวข่อยเอง
คันผู้นำคุยได้นั่น
ขึ้นอยู่นำผู้นำแล้วขอคุยให้
แม่นครับอืม
เออปีนี้อาเราปอบแล้ววะ
อืม ขึ้นอยู่นำผู้นำผู้นำผู้นำ
ขายแต่ว่าแต่ว่า
ว่าถ้าเราเว้า
คุยได้ก็ให้มันม่วนจักมื้อหนึ่งจั่งซี้นะไปเว้านำเพิ่นจั่งซั้น
หาเราเว้า
ข่อยว่าเอาไปลงตะกอนบ่ได้ขายข่อยว่าข่อยสิบ่ขายดอกมื้อนี้มันเหลือก็
เออ
บ่
เลย
มีปีหนึ่งตัวพู้นเขาเจ้าขายอยู่นอกพู้นไอ้เด่นไปขายอยู่นอกพู้นเขาไล่ออกไปนอกวัดเลย
ว่าเคย ปีกาย ปีกายนี่ก็บ่ได้
อา อยู่นี่ก็มีไอ้เด่นไอ้เด่นมีปีหนึ่งไอ้เด่น
โอ้ยปีกาย นี่
บ่เป็นหยังดอกแม่นเบิดล่ะพวก
อยู่ข้าง
อา
แม่นเบิด
พี่กายนี่อยู่ข้างนี่เวทีนี่เป็นถังเลย
อา ครับ
เขาเปิด
อา
ขายแม่นบ่
ซุ่มบ้านข่อยอะนะ
มันบ่เป็นหยัง
ปีใดน้อเขาขึ้นค้นรถ หลายปีแล้วล่ะ
ปีปีหลายปีแล้ว
เออ หลายปีแล้ว
ปีหลายปีแล้ว
อา
ถ้า
ข้อยข้อยมาขายอยู่ปีนี้
ถ้าผู้ขายบ่ผิดกัน ถ้าผู้ขาย
บ่
โอ้ย
ผิดกันนี่มัน
บ่ผิดสิผิด
ใครสิมาผิดกัน
บ่ผิด
อิหยังบ่ผิดดอก
ผู้ใดก็ทำมาหากิน
เออ
อืม
เนาะสิมา
เออ
บ่ผิดดอกผิดแต่ว่า
ผิดผิดอยู่ก็ผิดเรื่องที่เรื่องหยังนี่แหละ แต่พู้นแต่เหิง ๆ แต่พู้นล่ะ
กันดอก
แต่บ่ทันลงล็อกพู้นล่ะ
โอ้ เอออันนั้นมันธรรมชาติเขาดอก
อา แม่นบ่ป๊า
กูนี่สินอนก็บ่ได้นอนโทรหาแต่กู
เด้ออ้าย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เนี่ยไอ้ไทยไอ้ไทย
โอ๊ยธรรมดาแหล้วเจ้า
ข่อยแฮงบ่มีทุนเด้
มันน่ะยังบ่ยอมเด้อยังมากวนได้เด่นอยู่เมื่อคืน
บ่
ไป
เออ
ไอ้ไอ้น้อง
อัน บ่แม่น
โอ้ ไอ้ ไอ้อิหยังเกาะ
ไอ้เลาขายซาลาเปาอยู่
โอ้
มาหาพวกข้อยเมื่อคืนยังขึ้นมากวนเราเมื่อคืนบ่ยอม
อา
เป็นหยัง
ว่าเพราะว่าหลานเราบ่ได้แหละ
อืม หมอ หมอขายซาลาเปาอยู่ข้างหน้านะป๋า
แต่ว่าหลาน
มีว่ะ
ที่ที่ว่าที่
เราบ่ได้
ที่ ที่ไอ้เด่นตัวนี้นะ เพิ่นว่าเพิ่นผูกไว้นั่นนะ
เขาเด่น
มันบ่เกี่ยวกับปลูกไว้ดอกเพิ่นสิมาปลูกไว้แต่เดือนสามพู้นมันอยู่
ก็นั่นล่ะ เออ พวกเขาเจ้าพากันผูกไว้ ผูกไว้นะ
ถ้าผู้ใดสิขายก็คือมาแล้วก็
จั่งว่ามันละเว้ายาก
<chuckles>
มื้อเขา
ข้อยก็ว่าเออคุยกันเองเด้อข้อยว่า
ก็มื้อเขาบอกก็
ครับ
ข้อยอย่ามาวุ่นวายนำข้อยเด้อ
มาโลด
อา
มันม่วนเวียนอยู่เมื่อคืนนี้มาเว้าอยู่ข้อยว่าโอ้
มันมันให้เราสิว่า ถ้าเราเอาผู้
<chuckles>
อย่าไปหาเฮ็ดเด้ออ้ายว่า
นั้นผู้นี้มีพี่น้องหลาย
อา
อือข้อยว่าอือ
เราต้องเอาคนอื่นนำ
คนเรามันก็เขาไปนำกันอยู่แล้วนะข้อยว่าบ่ได้มีหยังดอกข้อยว่า
เนาะ ครับ อา
เราเว้าวนอยู่เมื่อคืนเนาะข้อยว่าเว้าเสียงดังดัง
เออ อา
คนทางใด คน
ข่อยว่าข่อยสิบ่เอาลง
คนแถวนี้บ่
บ่รู้เดะผมบ่จัก
เขาเป็นพี่น้องกันบ่กับพ่อใหญ่เพ็ง
คันว่าเป็นพี่น้องกัน
พ่อใหญ่เพ็งน่ะว่าน้องชายเลา
มีแต่ว่าคัน
อา
บ่จัก
ม่วนเหล้าเหล้าเป็นขวดนี่เขาอยากให้แหน่
เราก็เทใส่แก้วเด้อ
เออเราก็เทเอา
จั่งบ่
ถ้าเป็นเบียร์ป๋องนี่แฮ่งดีหลาย
เพราะว่าตำรวจนี่เขาห้าม
โอ้ข่อยฟ้องฉัน
เออฟ้องได้
ข่อยรอ
อืม ป๋อง ป๋องก็ยกป๋องโลด คันขวดแก้วนั่นเท เทใส่แก้ว
ข่อยเป็นป๋อง
ครับ <chuckles>
ขายพอได้ทุนนะบ่เป็นหยังดอก
ครับ <chuckles>
ว่าสิบ่เอาลงดอก
บ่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 เออกินก็สิกินนี่ล่ะสิมานอนจักคราวก็
ของไผซั้นผูกไว้เจ้าบ่จื่อบ่
บ่บ่จื่อว่าของไผเขาสิบ่ทันมานั่นล่ะ
ตั้งแต่มื้อวานก็บ่มาเลย อืม บ่ คันแม่นบ่มาก็พอดีแหล้วรถฉุกเฉินจอดนี่โลด อีหลีนั่นแหละ <chuckles> เมื่อคืนเขาเจ้าจอดนี่นี่ จอดกลางทางนี่
เออพู้นแหล้วมันไล่ก็ไปจอดพู้นแหล้วมื้อแลง
รถพวกกู้ภัย
พู้นก็ทางพู้นพู้น
ครับ เออ แม่นอยู่ทางพู้นก็จอดได้ ถ้าเจ้าหน้าที่รถพวกกู้ภัยพวกนั้นจอดทางพู้น
มีผู้หนึ่งอยู่มานี่มามาหาเราอยู่ว่าผมสิได้ตัวนี้
บ่แม่นมา มา มาก็ป๋าบ่ให้ลงทางนั้น ต้องลงพี้ ลง ลงหักมาจั่งซี้
แม่น เออ
อันนี้มันเป็นทางรถเลี้ยวเข้าไป ถ้าสิไปลงนี่มันลงบ่ได้เดะนี่
บ่แหล้ว
เออ พี้มันต้องอยู่ซื่อผมพี้
เออๆ
ให้มันเป็นแนวมาจั่งซี้นี่ โค้งไปหั้น ครับ
รถรถว่าเขามีแม่ค้าเราเขาก็บ่ให้เขาจอดแล้ว
ก็บ่ให้จอดแหล้ว มันมีแม่ค้าเนาะ แต่ว่าเลาสิให้จอดหั้น
เออ เออ
อ่า เลาว่าสิให้จอดหั้น
จอดหันล่ะเอาตำรวจน่ะมันยกเว้ายากแน่เด้ตำรวจ
อืม ครับ คันตำรวจมา มาจอดนี่มันก็เหมาะ หม้องเหมาะมันแหล้ว จอดพู้นจั่งซั้นน่ะ จอดทางพู้น
โอ้ย
ทางรำวงเก่า
เขาบ่เขาลงอยู่ได้เขาเนาะ
นี่บ่
อืม
แม่นแหละ
เขาว่ามีอยู่เขาว่า
อย่าให้มันในโพดเนาะ
ในเขาว่าอยู่นี่มันเด่น
ครับ อา มัน มันอาด มันอันนั้นนะ
บ่ได้ถามเราซะก่อนเลย
อา แนมมามัน
ถามมาหันเขาว่าเขาบ่มาเลยลงรถลงยังไงเขาลงแล้วกันว่า
<chuckles>
ก็มาอยู่เห็นเลยโอ้ย
เออ อ้อ บ่แม่นมันต้องเฮ็ดจดรายชื่อรายหยังเบอร์โทรไว้ มาหรือบ่มาเราก็ต้องเช็กเทื่อมีคนอยากลงเดะมันก็เสียสมมุติว่าผู้
อืม อืม
มีผู้อื่นอยากลงเจ้าก็เสียรายได้บัดเทื่อนี้แทนที่สิเอาเก็บเงินเข้าวัดส่วนตัวนี้
อืม มัน มันคือยังอยู่ไหนเพราะว่ามันในโพดอยู่นี่นะมันเหมาะทางคนย่างเขาเห็นนะขายปลาหมึกเขาจังซี้นะอืมไม่ใช่ก็ได้ผ่านแล้วดูนะ
ครับ อืม ครับ
บ่แม่นบ้านดงเย็น
ฮะบ่
ได้ที่ของคนอยู่หรอก
ครับ ครับผม คลิปนี้ก็สิได้พอส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ขอบบุญขอบคุณหลาย ๆ ที่ผู้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังโดยที่บ่ข้ามโฆษณา ขอบบุญขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ